สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แอดจะมารายงานสถิติความปังของ CLIKCLAK และข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเบมอนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เริ่มที่ความปังของ CLIKCLAK กับการฉลองยอดวิว 11 ล้านวิว กับยอดไลค์กว่า 8 แสนไลค์ภายใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะ ซึ่งนี่มันหมายถึงว่าสถิติมันทะลุเกินเป้าหมายไปมากจากที่ทาง Baby Monster Global ได้ตั้งเป้าไว้เลยนะคะ ส่วนใน YouTube Video Trending Worldwide จากเป้าหมายที่ตั้งไว้ Top 5 นั้นปรากฏว่า CLIKCLAK MV ได้อันดับ1 Trending Video บน YouTube Worldwide ไปเลยค่ะ ก็เป็น number one บน YouTube ของโลกไปเลยสิคะกรี๊ดมากอะทุกคน ส่วนสถิติในอเมริกานั้น CLIKCLAK MV ขึ้นเทรนด์วิดีโอมาแรงในอันดับที่ 4 ของ YouTube USA และขึ้นเทรนด์อันดับที่ 11 ใน iTunes USA Music Videos ด้วยค่ะ นี่เลยทำให้ CLIKCLAK กลายเป็นเพลง K-pop เพลงแรกของวง Gen 5 ที่ได้ขึ้นชาร์ตบน iTunes USA ในโหมด Music Video เลยนะคะทุกคน Oh my god เลิศมาก ไปต่อกันที่ข่าวดีๆ กับการที่ Baby Monster ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ในงานประกาศรางวัล Melon Music Award 2024 ในสาขา Most Loved Artist ศิลปินที่ได้รับความรักมากที่สุด โดยรางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่มอบให้กับศิลปิน 10 รายชื่อที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเกาหลี และศิลปินที่ได้รับรางวัลในงานนี้ เราจะเรียกว่าได้รับรางวัลบนซังค่ะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะมาจากยอดดิจิทัล 80% และจากการโหวตอีก 20% ซึ่งจะเปิดให้โหวตในเว็บโหวตของเมลอนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน และคนที่จะโหวตได้จะต้องมี user ของเมลอนและมีหมายเลขโทรศัพท์ของเกาหลีเท่านั้นถึงจะโหวตได้นะคะอ่ะมอนสตีเกาหลีทุกคนจำนวน 8 ล้านคน ช่วยกันโหวตให้เบมอนด่วนๆแอดร้องขอด้วยชีวิต และพรุ่งนี้แล้วนะคะที่พวกเราจะได้ชม DRIP MV กับการเล่าเรื่องราวภาคต่อต่อเนื่องมาจาก MV Click Clack แอดก็ไม่อยากจะเดาอะไรมาก จะรอลุ้นของจริงมันไปเลย แต่ที่แน่ๆ แอดมั่นใจอย่างหนึ่งเลยว่า DRIP จะต้องเป็น MV ที่มีสีสันแตกต่างจาก CLIKCLAK แน่ๆค่ะ เพราะถ้าสังเกตดีๆ ใน MV CLIKCLAK ที่วิดีโอจะเป็นโทนขาวดำ black and white แต่มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ไม่ถึงเสี้ยววินาทีที่ MV มันมีสีสันปนเข้ามา ซึ่งมันเป็นซีนท่อนแรปของรามีค่ะ ที่รามีใช้สีสเปรย์พ่นสีแดงออกมาในนาทีที่ 1.48 อ่ะ ก็อาจจะมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่จะเชื่อมโยงกับ MV เพลง Drip ก็เป็นได้ยังไงพรุ่งนี้ 11 โมงรู้กัน และนอกจากจะปล่อย MV เพลง Drip แล้ว พรุ่งนี้เพลงทั้งหมดในอัลบั้มก็จะถูกปล่อยออกมาให้ฟังพร้อมๆกันด้วยนะคะ เตรียมหวีดเพลง B-side กันได้เลย แต่ก็อย่าลืมโฟกัสไปที่ MV เพลง Drip กันเยอะๆด้วยนะ เพราะ Drip คือเพลง title ของเบมอนนะคะ พวกเราเหล่ามอนสตีสต้องมาร่วมสร้างสถิติให้ดีที่สุด ให้การ comeback นี้ของเบมอนเลิศปังโด่งดังและเป็นที่จดจำไปอีกนานแสนนาน ตำนานตัวลูกตัวหลานต้องทรงพลังยิ่งกว่า ชาวมนตรีและมอนสตีสทุกคนต้องช่วยกันเพื่อสุดที่รักของพวกเรา Baby Monster และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลยอิสระเสรีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.